ไปค่ะ
5 4 3 2ค่ะเอา
ครับ
fan meet ค่ะ fan meet
สวัสดีครับครับอะไรนะฮะ
เอาไปถามเลย
อ๋อสวัสดีก่อนก็ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเตะบอลก่อนเหรอเอาเตะบอลก่อน
เออ
พ่อไปเตะบอล
ครับ
เออ
ใช่ไหม
การกุศล
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
การกุศลครับผมโคตรยกกำลัง charity ครับ
อืม
ใช่ครับก็เป็นของพี่โอตที่เป็นบริษัทโคตรโคตรคูลกับ ยกช่องยกกำลังของพี่เวงครับ
อืม
ของพี่เวงครับผมก็
ขอโทษขอโทษ
เราก็ไปในทีมของพี่โอ๊ตครับ
ค่ะ
ครับก็หนุกดีครับหนุกหนานมากๆบรรยากาศอบอุ่นสุดๆครับ
ยิงไปกี่ลูกมา
ไม่ได้ยิงครับเป็นโกครับ
อ่า
อ๋อ รับเยอะเออ
รับได้ไหมคะ
เซฟได้อยู่ครับเซฟได้บ้างครับ
ได้อยู่คือ
สามสองสองสามลูกครับได้อยู่ยังถือว่า
ชนะไหมคะ
เออชนะครับ
เออแปลว่าได้อยู่แปลว่าได้อยู่
ครับเพราะผมเป็นโกนี่แหละครับ ครับ
แต่เราเซฟใช่ไหมคะ
จริง
เซฟครับเซฟครับเซฟครับ
ใครคะนัก ผู้รักษาประตูในดวงใจ
เออ ปีเตอร์เชคครับ
ทีมอะไรกันคะ
เชลซีครับ
ไม่เหมาะกับสีน้ำเงินเนาะ
ครับสีน้ำเงินครับสีน้ำเงินครับเหมาะกับ SF เลยครับผม
ใช่
ๆเรียกว่านอกจากสนุกแล้วได้ไปทำบุญด้วยเนาะ
ใช่ครับทำบุญด้วยก็เหมือนว่า คืออะไรอะ มูลนิธิ Wildlife ของพี่โอ๊ตอย่างเงี้ยเขาเหมือนมีช่วยแบบทุกๆวันอยู่แล้วว่าแบบว่าเออใครแบบว่ามีมูลนิธิที่ไหนที่แบบว่าต้องการเงินแบบเงินช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อไปที่ Wildlife ได้เหมือนเขาจะมีแบบมีการแบบแจกจ่ายหรือว่าจัดกิจกรรมขึ้นมาในทุกๆรอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเรื่อย
คือถ้าเรามีเวลาแล้วพี่โอ๊ตชวนอะไรเงี้ยก็คือพร้อมไปตลอด
ๆอ๋อไปตลอดครับถ้ามีเวลามันว่างตรงกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปอย่างรอบล่าสุดที่เขาไอ้
อืม
Wildlife กันที่บ้านเนี่ยก็ติด fan meet หรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่ก็เลยไม่ได้ไป
อันนี้พอจะบอกยอดได้ไหมคะเท่าไหร่อะไร
ครับ โอ้อันนี้ยังไม่รู้เลยครับแต่เหมือนเขาสรุปมาก็ได้เยอะอยู่ครับผมก็ช่วยได้หลายหลายหลายอย่างครับ
นอกจากปกติเราเล่นแบบว่าถ้าไม่ใช่โกเราเล่นแบบเขาเรียกอะไรนะตำแหน่งไหน
อ๋อเล่นโกแต่เกิดเลยครับ
อ๋อ
ได้เกิดเลย
แต่เกิด
เล่นโกแต่เกิดเลยฮะ
เหมือนเราเกิดมาเพื่อเป็นโก
ตั้งแต่เริ่มเล่นบอลเราก็เล่นโกเลยครับ
อืม
ใช่อาจจะเป็นตำแหน่ง ไม่ฮิตเท่าไหร่
ไม่วิ่ง ไม่ต้องแย่งเหรอไม่ต้องแย่งใคร
อาจจะเป็น คือ mindset ผมเป็นอย่างนี้ว่าเล่นโกแล้วคราวนี้คือไม่มีใครอยากเป็นโกอยู่แล้ว
เออ
เราเล่นโกแล้วเราเก่งด้วย
เออเราพูดเองเลยนะ
เราเล่นเราเก่งด้วย ใช่
อันนี้ใครบอก
ไอ้นะครับ
เราพูดเองเลยนะ
เราโม้เองเลยแล้วเราฝึกกับตองกวินมาแล้วด้วย
เออ
ใช่อันนี้เราโม้เลยเราโม้เลยแต่หมายถึงว่าเราอยู่ในสนามได้นานเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราลงไปเล่นเนี่ยมันมีทีมมันมี20กว่าคนแล้วมันสลับกันไปสลับกันมาสมมติว่าไปกองหน้าแป๊บนึงอ่ะโดนเล่นลงมาแบ็กอีกแล้วแต่ยืนโกนี่เรายืนหนึ่ง
เหนื่อย เปลี่ยนอ่ะ
ยืนคนเดียว
เรายืนคนเดียวใช่เรายืนคนเดียวแล้วเรายืนนานสุดด้วยครับก็เลยว่า
เป็นความชอบหรือว่าเราอยากยืนอยู่คนเดียว
เออ เป็นความชอบครับเป็นความชอบเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ อืม
อย่างตำแหน่งอื่นอาจจะต้องแบบยิงประตูยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่ของผมมันต้องแบบเซฟปฏิกิริยามันก็ต้องไวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็
แสดงว่าเราไม่ชอบยิงประตูเหรอคะเราชอบแบบว่ารักษาประตูอย่างเดียว
ยิงไม่ได้แล้วเครียดฮะ ใช่มันหมดความมั่นใจมันลดแต่ก็เลยว่าเรางั้นเราไม่ยิงดีกว่าเราเซฟดีกว่า
เราเฉิดฉายแน่นอน
เอาแล้วถ้าเราเซฟไม่ได้ล่ะ
เราเฉิดฉายกว่าใช่ก็ยัง
รักษา
อะไรนะฮะ
เครียดไหมเครียดไหม
ใจก็แป้วไง ยัง
เอาแล้วถ้าเขา ยิงจุดโทษเหรอคะนโน
อ๋ออย่างเมื่อวานผมก็เซฟไป3ลูกนะฮะ
ไม่ธรรมดา
อันนี้เล่าหรืออวด
ไม่ธรรมดา อันนี้อวด อวดเลยเอิดเลย
เออชาวเน็ตบอกว่าขอดูท่าหน่อยขอดูท่า
ครับ ท่าอะไรฮะ โทษนะฮะมาทำอะไรกันในงาน SF ครับ เดี๋ยวไปดูงานหน้าดีกว่าครับไปดูงานดีกว่าเดี๋ยวเขาก็เพิ่งคุยกันว่าน่าจะมีอีกเรื่อยๆเพราะว่ามันแบบว่าบรรยากาศมันอบอุ่นมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบว่าได้ช่วยคนด้วย ได้กระชับมิตรกันด้วยแล้วก็ได้เตะบอลกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเฉิดฉายขนาดนี้นี่เราแบบจะไป ดูบอลต่างประเทศบ้างไหมคะ
ดูบอลต่างประเทศเหรอครับอันนี้อยู่ที่งานเลยครับ ก็คือถ้างานมันมีช่องว่างแก๊ปให้ไปได้ก็อยากไปครับใช่
อันนี้เรามีประสบการณ์หรือยังคะ
ยังไม่เคยมีครับ
ต้องไปแล้ว
เผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับอยากสนใจไปดูบอลต่างประเทศได้เลยนะฮะติดต่อผู้จัดการได้เลย นะฮะง่ายๆเลยนะครับเข้า IG นะครับ IG nanon_korapat นะครับผมครับฝากด้วย
พรีเมียร์ลีกก่อน
ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับ ดูแต่พรีเมียร์ลีกครับแต่ช่วงนี้ไม่อยากพูดถึงทีมตัวเองเท่าไหร่
แต่ต้องไปลอนดอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้องไปลอนดอนครับไปลอนดอนอยู่แล้ว ครับ
อ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าไปร้องเพลงที่
ครับ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นค่ะ ไปไกลไปไกลแล้วกลับมา
ครับญี่ปุ่นครับ
เป็นไงบ้าง
ไปยังไงเครื่องบินไป
เป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่าเราเครื่องไป
โอ้ย
เตรียมความพร้อมเราก็
นอนเลยนอน
เรามีซ้อมเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าช่วงนี้เรียกว่าอะไรเราก็ไปโฟกัสงานฝั่งงานเพลงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไปที่นู่นคำถามคืออะไรนะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
อ๋อบรรยากาศอบอุ่นมากครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นฮอลล์ใหญ่อะครับมันเป็นมันมี2งานเนาะที่ผมไปคืองานไทยเฟสก็จะเป็นคนเยอะเป็น festival ก็รู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเราก็ไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราก็จะร้องแต่เพลงไทยเขาก็จะฟังแล้วเขาก็ enjoy ไปกับเราก็แฟนๆญี่ปุ่นก็น่ารักมากๆครับแล้วก็อีกงานหนึ่งจะเป็น mini live ที่เป็น เป็นแฟนเป็นกึ่ง fan meet แล้วก็เป็นแบบเป็น live เป็นเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่ามันเป็นมวลที่มัน happy มากเลยอ่ะมันมวลที่มันอบอุ่นคนแบบแค่300คนแต่มัน
เพื่อแฟนคลับเราโดยเฉพาะ
ใช่ครับแต่หมายถึงว่าเหมือนแบบพอมันไม่ได้ใหญ่อะแล้วมันเหมือนมันเล็กมันเล็กก็จริง
หมด
มันใกล้ชิดกันแล้วมันสื่อสารกันมากกว่าผมรู้สึกว่าพอผมไปเล่นที่นู่นผมรู้สึกว่าอยากให้ที่ไทยมันมีฮอลล์หลายๆที่ให้แบบว่าให้ศิลปินได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
วัฒนธรรมแฟนคลับของที่นู่นกับที่นี่มันต่างกัน
โอ้ผมว่า ด้วยมัน motivate มันไม่ต่างกันเลยครับด้วยความรักล้วนๆเลยแล้วก็เขาจะมีความแบบมีความน่ารักมากๆเลยแบบขนาดมันมีกำแพงเรื่องภาษากันอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเพลงบางเพลงเขาร้องเพลงเราได้อะแต่รู้สึกว่าเรารู้สึกปลื้มปริ่มมากครับ
แล้วเขาเตรียมพร้ จะมาเจอเรา
ใช่เขาเตรียมพร้อมมากๆครับ
กับท่านถือว่าเป็น festival ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะคนที่มาดูก็คือ
ครับ
enjoy กับเราด้วย
คนที่มาดูก็ enjoy ไปกับเราด้วยเขาน่ารักมากๆเลยถึงแม้ว่าแบบว่าเขาอาจจะมารอดูวงอื่นแต่เขาก็แบบว่าเหมือนแบบ enjoy ไปกับโชว์อะไรอย่างเงี้ย
มีเซอร์ไพรส์ที่แบบว่าเขาร้องเพลงไหนของเราได้บ้างไหมคะที่เป็น festival
เพลงใหม่ผมเลยครับเพราะว่าคนไทยเองยังร้องไม่ค่อยได้เลยฮะ
แต่เราลองได้แต่ญี่ปุ่นร้องได้
แต่ร้องได้ร้องได้ครับก็มีเพลงสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่มีรูปแบบที่เหมือนเพิ่งปล่อยไปแล้วเหมือนเขาก็เหมือนเขาชอบแล้วเขา enjoy มากๆแล้วมันเหมือนแบบว่ามันทำงานกับแฟนๆมากๆเลยครับ
ตอนนั้นว่าพอตกใจไหมที่แฟนๆร้องได้
สนุกสนานมาก แอบตกใจครับแอบตกใจเพราะว่าเอาแค่เพื่อนในค่ายผมอะ
อืม ยัง
ทุกวันเนี้ยเดินมาบอกผมว่า ชอบเพลงมึงมากเลยอะชอบเพลงมึงมากเพลงมึงดีมากเลยอะ
อย่าบอกนะ
ร้องยากมากเลย ร้องได้ไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบมีความว่าอ๋อ ก็ร้องไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็สนุกสนุกไปก่อน
เฮ้ยแต่แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ไปตั้งใจดูคนอื่นนะเขามารอดูเรานะ
ครับใช่ครับ
festival
ใช่เพราะว่ามันเหมือนเขามีระบบแบบการถ่ายโอนคนแบบเหมือนแบบให้แบบว่าได้ทั่วถึงหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อก็คือแฟนคลับใครก็คืออาจจะคนนั้นเข้ามาได้ดูด้วย
ใช่ ใช่ครับแต่ happy มากๆครับ
เราเห็นภาพที่แฟนเขาวิ่งเข้าไปเพื่อจองที่ไหม
มีเห็นใน Twitter นิดๆหน่อยๆครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆเพราะว่ามันด้วยมันหลายๆอย่างที่ มันมีทำให้เราสื่อสารกันยากอ่ะหมายถึงว่าถึง กำแพงภาษาด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยสื่ออะไรหลายๆอย่างแต่เขาก็ยังพยายามจะศึกษาเราพยายามจะเข้าใจเราพยายามจะ interact กับเราพยายามจะติดตาม support อะไรเงี้ยใช่ครับก็ขอบคุณมากๆมีครับมีครับน่ารักสุดๆเลย
ทำการบ้านมาหาเรา ให้โฟมป้ายไฟอะไรด้วยไหมคะ
แล้วเขา
เดี๋ยวมีปะ
เรียกเราว่าอะไรเขาตะโกน เป็นชื่อภาษาญี่ปุ่น
อ๋อนนท์เลยโอ้ยตัวนนท์ตะโกนมากเลยนะ ครับอันนี้เรียกนนท์นี่แหละครับเรียกนนท์ใช่
แน่นอนเลยเหรอไม่มีแบบว่าคำน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย
เหมือนจะมีแต่
เขาเรียกอะไรซังเหรอ
แต่ไม่
เหมือนจะมีมันจะมีมันจะมี
เออ ซังอะไร
นนซังอย่างเงี้ยเหรอ
นซังอะไร
มันจะมีอะไรนะคุงซังอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าลงท้ายน่ารักน่ารักของญี่ปุ่นเนาะใช่
นนคุง
แต่เหมือนมีประกาศอีกว่าจะได้ไปอีก
ครับไปอีกแล้วครับบินญี่ปุ่นเหมือนเชียงใหม่เลยฮะ
เออเพื่อนเยอะแยะเลย
ครับผมครับมีGMMTV Music Con ครับผมก็จะเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นรวมศิลปินไปจัดคอนเสิร์ตที่นู่นครับผมก็จะมี พี่คริสมีผมมีจุง มี เจมีไนน์มีไลแคนแล้วก็มีพี่ฟุกกวิน หมดไหมอะ เพิร์ดใช่เฮ้ยลืมเพื่อนตัวเองได้ไงวะเพิร์ดภูวิน
เออ
ครับ8ศิลปินครับผมก็
แล้วนนท์อยู่ไหนอะนิ้วที่เท่าไหร่
อะไรนะฮะ
นับตัวเองไปยัง
ตัวเองไปไหม
ไป
ตัวเองแล้วนับแล้วนับแล้วนับแล้ว
ไป ตัวเองไปด้วย
นับแล้วมีตัวเองด้วยครับผมก็ไปจัด Music Con ที่นู่นครับผม
โอ้ยรู้สึกว่าแบบบ้านหลังที่สองแล้วนะญี่ปุ่น ไปบ่อย
เห็นผมว่าจะไปซื้อบ้านที่นู่น ครับ
ไปแบบจริงจังนะ
โอ้ใจเย็นนะ ครับนี่ที่ไทยยังไม่หมดเลยครับ
เออแล้วอย่างนี้ภาษาเราพัฒนาขึ้นไหมคะภาษาญี่ปุ่น
ครับ มีบ้างฮะมีบ้างมีบ้างมีศึกษาเพิ่มบ้างครับผมแล้วก็
ต้องโชว์แล้วล่ะ
ครับ คาปิบาร่าครับ
คาปิบาร่า
นี่คนใหม่
ครับคาปิบาร่า
อันนี้คือญี่ปุ่น
ใช่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะไม่ผมไปนี่มาผมไปเล่นไอ้มันเป็น mini live ใช่ป่ะแล้วมันเป็นแบบเหมือนมีเกมให้เล่นอ่ะ มันมีคำว่าคาปิบาร่าอยู่ในนั้นด้วยนะ ใช่แล้ว
แล้วแปลว่าอะไรเรารู้ใช่ไหม
มันมีเหมือนไอ้เช้าฟาด เช้าฟาด
อ๋อคำพูด
เช้าขาวเช้าขาวคว่ำค่ำเช้าอะไรเช้าเขียวคว่ำเช้า
เกี่ยว
เช้าเขียวคว่ำเช้าเช้าขาวคว่ำค่ำอย่างเงี้ย มันก็มีของเขาเหมือนกันเลยว่าจะเป็นแบบนามะธรรมโกนามะอะไรสักอย่างที่มันเป็นแบบว่าเป็นตระกูลของดิบอะไรอย่างเงี้ยก็ เราได้ศัพท์ในการไปใช้ชีวิตที่นู่นละ
อันนี้คือไปใช้ชีวิตที่นู่นเหรอ
อยาก
อันนี้คือ
เตรียม
เตรียมพร้อม
อ่ะสมมติเราไปอ่ะเรา
เวลาเจอพูดแบบนี้เลย
ไปกับทีมเราก็จริงแต่สมมติว่าเราไปกินข้าวแล้วสมมติว่าเอ๊ะเราจะอยากเรากินชาบูแต่เราไม่มีไข่ดิบอ่ะเราก็จะได้สั่งแล้วว่าเอาน้ำมาทามาโกะไง นี่ดูทรงเท่เลยเท่สุดเท่สุดในกลุ่มเลย
ไม่อด
ใช่
เตรียมเป็นนิปบอยแล้วไง
ไม่อดแน่นอน
ไม่อดไม่อดครับก็ไปเรื่อยๆเลยครับใช่
เตรียมเป็นนิปบอยแล้วนะตอนนี้
ใช่ครับนิปปอนบอย <laughs> ครับผม
อ่ะซีรีส์ของเรา
ครับ
วันพุธนี้
วันพุธนี้ครับก็เป็น Our Sky 2 ครับ Bad Buddy ครับก็เป็นตอนแรกนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นโปรเจกต์ ต่อเรียกว่าอะไรอะ มันท่อนมันว่าอะไรอะอยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมวลเก่าๆบรรยากาศ ซีรีส์เก่าๆก็จะถูกทำกลับมาเพิ่มเป็นตอนพิเศษ2ตอนให้ทุกคนได้ดูกันครับ
พร้อม spoil ไหมคะ
อะไรนะฮะ
พร้อม spoil ไหมคะ
พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหมล่ะ พี่พร้อมจ่ายให้ผมไหม
spoil แบบ spoil ได้
<laughs> อะไรนะทุ่มด้วยเหรอ
ได้เดี๋ยวพี่
อุ้ยรวมตังค์กันทุ่มให้ผม spoil ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ครับมันก็จะเป็นเรื่องของวิศวะสถาปัตย์เหมือนเดิมที่ พัดปานตอนนี้มันเป็นแฟนกันแล้วแหละเป็นช่วงที่ อาจจะไม่ได้เล่าเรื่องต่อจากในแค่เพื่อนครับเพื่อนแต่เป็นเรื่อง gap ระหว่างทางที่เป็นแบบว่าช่วงปี3ขึ้นปี4อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเนี้ยเหมือนสถาปัตย์อะสถาปัตย์กับวิศวะต้องทำละคร แล้วคราวเนี้ยหอประชุมมีอยู่ที่เดียวก็ต้องมาแข่งกันอีกแล้วแข่งกันว่าใครจะได้หอประชุมแล้วถ้าใครเรื่องพร้อมกว่าหรือว่าทีมงานอะไรหลายๆอย่างพร้อมกว่าก็จะได้ทำละครของคณะนั้นครับ
อ่ะ spoil พอเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายแต่เพลงได้ใช่ไหมคะเพลงเรา
อ่ะ อะไรนะครับ
มีเพลงใหม่ด้วยแน่นอน
มีเพลงใหม่แน่นอนครับเพราะว่าปีนี้
หมายถึงในซีรีส์นี้มี
อ๋อซีรีส์ครับซีรีส์ <laughs> ให้ผมยืนอยู่จุดลำบากอีกแล้ว มันก็ตาม เรียกว่าอะไรอะตามคอนเซปต์เรียกว่าอะไรคอนเซปต์คู่อื่นๆก็จะมีอะไรเงี้ยแต่ผมอาจจะไม่ได้ร้องใน Our Sky 2เพราะว่าปีนี้ผมเพลงเยอะมากแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปลายปีผมมีปล่อยอัลบั้มอีกก็จะแบบว่า มันก็จะเยอะมากๆก็มีแบบว่า8เพลงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าโอเคให้โอมร้องดีกว่าใช่ครับ
แต่ว่ารอเพลงใหม่ของเรา
ใช่ครับรอทำเพลงของตัวเองครับใช่แล้วก็มี อัลบั้ม โอ้ยงานเยอะไปหมดเลย
อันนี้เล่าหรืออวด
อันนี้อวด <laughs> <laughs> ครับมีอัลบั้มปลายปีครับแล้วก็มีThe Jungle ครับ The Jungle ครับ
นี่เราเฉิดฉายหลายตำแหน่งแล้วนะคะ
เออเฉิดฉายมากไปคนก็หมั่นไส้ครับ <laughs> อยู่ในแสงสว่างเยอะครับแต่ก็เราทำงานของเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
งานเรื่องนี้ใช้ตังค์บ้างไหม
งานเยอะโอ้ เฮ้ยเป็นคำถามดีมากเลยครับเป็นคำถามดีมากเลย เริ่มอยากใช้ละก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็อยากใช้มากครับอยากใช้บ้าง
ใช้ไปด้านไหนดี
ถ้าตอนนี้มันง่ายสุดน่าจะ เสื้อผ้าครับเสื้อผ้าน่าจะง่ายสุดใช่ figure ของแน่อยู่แล้วใช่หรือว่าเติมเกมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออบ้างบ้างนี่ประมาณเท่าไหร่ดี
ใช่
แต่ละเดือน
บ้าง
เดือนละแสน
แต่ละเดือนเท่าไหร่
บ้างนี่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
พี่ใจไหวพี่ใจไหว
แม่ดูสัมภาษณ์
อ๋อเดี๋ยวแม่รู้อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวมันจะมีการระงับบัญชีบัตรเครดิตกันเกิดขึ้น
โอเคพี่เข้าใจ
<laughs> ใช่ประมาณ1,000-2,000ครับ
นิดๆหน่อยๆ
1,000-2,000ครับ
ฝากเติมเผื่อเดี๋ยวเพื่อนบอก
เหมือนผู้จัดการไม่เชื่อ
1,000 2,000 อะไรนะฮะ
ผู้จัดการไม่เชื่อ
1,000-2,000 บาทครับ ครับ
ขอดูนิ้ว
เรียกว่า คุณแม่สบายใจได้เนาะ
คุณแม่จะเป็นสบายใจได้ครับผู้จัดการสบายใจได้ครับผมครับ
นี่พาดหัวร้อยแล้วพาดหัวร้อยแล้ว
พาดหัวรอแล้วอีกแล้วเนี่ยผมอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา ครับผม
พันสองพันต่อวันหรือว่า
อย่าไปขยี้น้องเขินแล้ว
โดนแล้วนะ
ต่อเดือนครับ มันก็มีแบบว่ามันมีแพ็คใหม่ๆที่บางทีเราก็เอ้ยของมันต้องมี skin บางทีเราต้องมา
หยิบยืมได้หยิบยืมได้
หยิบยืมไม่ได้ไงเลยต้องมี <laughs> ครับผมก็ 2-3 พันต่อเดือนครับ ไม่เยอะฮะไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะเลยครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับเพราะว่าทำงานเยอะแล้วฮะหาความสุขให้ตัวเองบ้าง
ใช้บ้างใช้บ้าง
ครับผม ครับ
อินเสิร์ตครับลูก
ฝากงาน